สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก อี โอ เค นะครับ หนึ่ง เปิด Eagle of No ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe สอง เปิด Facebook ครับผม ไลค์เพจ Eagle of No และกดติดตาม สาม ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผม และติด Hashtag อี โอ เค แจกทอง สาม ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่ง ซับ สอง ไลค์ สาม แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
รถเต่า มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Volkswagen Type หนึ่ง มีชื่อเล่นว่า Volkswagen Bug โดย Bug หมายถึงแมลง บ่งบอกถึงขนาดกระทัดรัด ส่วนคนไทยเรียกโฟล์กเต่า มาจากลักษณะของแมลงเต่าทอง Volkswagen เป็นภาษาเยอรมัน หมายถึง รถของประชาชน มีที่มาจากคำสั่งของเผด็จการอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ผู้นำนาซีเยอรมัน ให้เฟอร์ดินานด์ ปอร์เช่ออกแบบและผลิตรถยนต์ธรรมดา ราคาถูก สำหรับนั่งได้ทั้งครอบครัว เพื่อให้ประชาชนทั่วไปซื้อหาไปใช้ได้ โดยเซ็นสัญญาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ปอร์เช่และทีมงานใช้เวลา สี่ ปี จึงสรุปผลออกแบบรถ Volkswagen ออกมาได้ โดยปอร์เช่คิดค้นด้านนวัตกรรมทางเครื่องยนต์ ส่วนรูปทรงที่เหมือนแมลงปีกแข็งอย่างด้วง เป็นผลงานของเออร์วิน โคเมนดา ดีไซเนอร์ชาวออสเตรีย ชาวเยอรมันเรียกว่า คาเฟอร์ หมายถึงด้วง ตรงกับภาษาอังกฤษว่า Beetle แต่รถรุ่นนี้ไม่ได้ผลิตเป็นอุตสาหกรรมในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งติดปัญหาทางคดีกับบริษัททาทรา ผู้ผลิตรถยนต์ของเช็ก ว่าลักษณะหลายอย่างละเมิดสิทธิบัตรของฮันส์ เลดวินกา วิศวกรชาวออสเตรีย ช่วงสงครามฮิตเลอร์บุกเข้าออสเตรีย ช่วงสงครามฮิตเลอร์บุกเข้าออสเตรีย จึงเข้ายึดโรงงานของทาทรา แล้วสั่งห้ามรถที่ออกแบบโดยเลดวินกาออกสู่ตลาด แม้ว่าฮิตเลอร์จะชื่นชอบผลงานของเลดวินกาอยู่มาก แต่ก็แค้นที่บริษัททาทรายื่นฟ้องโฟล์คสวาเกน ด้วยความเป็นเผด็จการจึงจัดการคู่แข่งเลยซะดื้อๆ จากข้อมูลของ บี บี ซี ในปีสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เมื่อเยอรมนีปาชัย โรงงานโฟล์กถูกทิ้งระเบิดพังเสียหาย มีผู้คนส่งรถโฟล์กเต่า เข้าไปเสนอให้เป็นกิจการของอังกฤษ แต่คณะกรรมการของผู้ผลิตรถยนต์อังกฤษ นำโดย เซอร์วิลเลียมรูท ไม่เห็นแววว่ารถเต่าจะขายดี เพราะรูปทรงแปลกและเสียงดัง จึงไม่สนใจแต่อย่างใด การตัดสินใจครั้งนั้นบ่งบอกว่าพลาดเข้าอย่างจัง เพราะจากนั้นมารถโฟล์กเต่ากลายเป็นรถยอดนิยมไปทั่วโลก โดยเฉพาะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรที่ชนะสงคราม ยกเลิกการควบคุมอุตสาหกรรมยานยนต์ ทำให้ยอดผลิตและยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างพรวดพราด โดยความที่รถเต่าเป็นรถราคาถูก รวมทั้งมีรายละเอียดทางเทคนิคที่ดีพอใช้ คือเครื่องยนต์มาตรฐาน ให้กำลังสูงสุด ยี่สิบห้า แรงม้า ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร รถโฟล์กเต่าขายดีไปทั่วโลก และเข้ามาขายในประเทศไทยครั้งแรก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง หรือตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ในสหรัฐอเมริกา รถโฟล์กเต่าเปิดตัวด้วยโฆษณา Think Small ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นรถที่ผลิตนอกสหรัฐที่ขายดีที่สุดในอเมริกา ตลอดยุค หกสิบ โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทเรียกรถรุ่นนี้อย่างเป็นทางการว่า Volkswagen Beetle ไม่เพียงทำยอดขาย รถโฟล์กเต่ายังฮอตฮิตในด้านแฟชั่นด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ฮอลลีวูดประเดิมหนังที่อวดโฉมรถยี่ห้อนี้ ในเรื่อง The Love Bug และตามมาอีก ห้า เรื่อง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง รถโฟล์กเต่าทำยอดขายแซงฟอร์ดโมเดลทีที่ทำไว้ สิบห้า ล้านคัน จากนั้นก็ผลิตต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปี สองพันสาม โดยเม็กซิโกเป็นประเทศสุดท้ายที่ผลิตรถโฟล์กเต่า ทั้งใช้วิ่งเป็นรถแท็กซี่ ก่อนอำลาจากถนนไปในปี สองพันสิบ ถึงวันนี้รถเต่ามียอดจำหน่ายทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านคัน ถือเป็นรุ่นที่ออกแบบครั้งเดียว ทำยอดขายได้สูงสุด และผลิตเป็นระยะเวลานานที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ